ชื่อเรื่องว่ารักท่วมทุ่ง
เล่นกับ
เล่นกับน้ำฟ้าด้วย
นี่แหละ
ใช่ก็น่าจะได้ชม ต้นปีหน้า ประมาณมกราคมกุมภาอะไรประมาณนี้
ว้า
ใช่ก็เต็มที่
แสดงว่าเราใกล้จะได้ดูแล้วเนาะ
ใช่ครับ คือเราได้มีโอกาสช่วยเขาในสถานการณ์ที่ เสี่ยงตายประมาณนั้น ใช่หรือจะโดนทำร้ายอย่างเงี้ยครับ
จากตัวนางเอกของเรานี่เอง
ใช่นางเอกจะโดนทำร้ายพระเอกก็เห็นพอดีครับก็เข้าไปปกป้อง นั่นคือครั้งแรกที่เรา เจอกัน ทำไม่ได้แยกประสาทไม่ได้
มีความเออมันทำไม่ได้จริงๆด้วยพี่กัสเซ็นแล้วก็พูดไปด้วย
คุณต้องเซ็นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยเซ็นให้จบปุ๊บคุณพูดหนึ่งประโยค
ค่ะ ก็เป็นคนที่มีความฝันมากๆค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เป็นนักแสดงตามความฝันค่ะ
อ๋อ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์เหรอคะ
อ๋อเอามันจาน
พอ cut ปุ๊บพอไม่ได้อยู่ในซีนปุ๊บพวกแกก็เล่นกันเละเลยนะใครชวนใครเล่นไหนคนนะฮะพูดมา
เขาเรียกว่า relax เพราะว่าในบทอะไรเงี้ยมัน เราต้องจริงจังนะเต็มที่ไปแล้ว แล้วพอเรา cut ปุ๊บเราก็ relax แล้วเป็นตัวเองเล่นกันแล้ว
เป็นเป็นออกัสน้ำฟ้าแล้ว
เพื่อให้มันผ่อนคลาย มัน
ประเด็นคือ
อืม
ผ่อนคลาย
พี่ตลกเลยพี่อะลงภาพนิ่งไปก่อนแล้วพี่อะมาเห็นคลิป ตอนแรกพี่ก็บอกว่าน้ำฟ้าชวนพี่เล่น สักพักหนึ่ง เอ้าไปดูคลิป ไอ้กัสยื่นมือให้น้องเล่นก่อน ดีนะฉันมีคลิปเป็นหลักฐานหลายอย่าง
อุ้ย
ไม่วันนั้นน่าจะแบบพอเราถ่ายกันรับแบบ
<laughs>
รับใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ คุณหนูคุณว่าเหมือนรับใกล้เสร็จแล้วแล้วหนูก็แบบมันตึงมากมันเครียดอะค่ะแล้วพี่กันก็น่าจะแบบว่าให้คลายเพราะว่าเดี๋ยวก็แค่รับหลัง
อืม
ที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เลยแบบเออเล่นกัน
อืม